Sea Dream Condo คอนโดที่วิวดีและใกล้ทะเลมากที่สุดในศรีราชา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว โอบล้อมไปด้วยทะเล ให้การพักผ่อนในวันหยุดของคุณได้ชาร์จพลังมากกว่าใครๆ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่สามารถมองทะเลได้อย่างเต็มอิ่ม ว่ายน้ำรับแสงอรุณอุ่นๆยามเช้า คอนโดที่มีพร้อมความสะดวกสบาย ระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้คุณมั่นใจตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมประตูเข้าออกอัตโนมัติ จะดีแค่ไหน ถ้าคุณได้ตื่นขึ้นมา จิบกาแฟยามเช้า มองท้องฟ้าสีคราม และเหมือนได้เที่ยวในทุกๆวัน ภายในที่นี่ตกแต่งกว้างขวาง จะอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆ หรือซื้อเพื่อการลงทุน ก็ตอบโจทย์คอนโดสำหรับคนรุ่นใหม่ ส่วนใครที่ไม่อยากออกไปไหนในวันหยุด อยากจะพักผ่อนให้หายเหนื่อยจากการทำงาน ใช้ชีวิตเรียบง่ายภายในคอนโด ที่นี่ก็ตอบโจทย์คุณได้แน่นอน สานฝันสำหรับคนที่อยากมีบ้านพักตากอากาศสักห้อง จะว่ายน้ำให้ร่างกายสดชื่น ออกกำลังกายภายในสวน หรือว่าเซลฟี่มุมสวยๆ อัพลงโซเชียลก็สวยไม่ซ้ำใคร ส่วนอีกมุมที่ห้ามพลาด และเชื่อว่าที่ไหนก็ให้คุณไม่ได้ ก็คือดูตะวันตกดินพร้อมหาดส่วนตัวของคอนโด แล้วคุณจะหลงรัก Sea Dream Condo ทุกห้องมองเห็นวิวทะเลเพียง1 นาทีจากถนนสุขุมวิทเส้นชลบุรี เดินทางสะดวกสบายใกล้โรงเรียนมหาลัยห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศรีราชา แล้วมาพักผ่อนให้หายเหนื่อย ที่นี่ด้วยกันนะ